Suzuki Celerio ตัวนี้ น้ำยาหาย นะครับ คาดการณ์ว่าคอยล์เย็นรั่วตัวนี้ เพราะข้างนอกมันมีอะไร ไปดูข้างนอก เดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อน นี่คือด้านนอก ด้านนอกแห้งเพราะว่า โอเค Suzuki Celerio นี่ครับตัวแอร์อยู่ประมาณนี้แหละถอดประมาณนี้ อันนี้ เติมยาบ่อยครับ คาดการณ์ว่าคอยล์เย็นรั่วตัวนี้น้ำยาหายตัวแอร์ออกไปแล้ว ตัวแอร์เรียบร้อยแล้วง่ายๆถอดง่ายๆตัวนี้ที่มันโล่ง ออกง่าย อันนี้น็อตก็มี หนึ่งตัวสองตัว น็อตมีสองตัวนั่นก็เป็นพวกกิ๊บล็อก เรางัดกิ๊บล็อกออกแยกเป็นสองชิ้น เดี๋ยว จับตัวจับตัว ครับ น็อตมีหนึ่งสองสามตัวข้างในนี่ตัวหนึ่ง เอาเสร็จแล้วก็ออกมาเลย เอาเลย นี่เราก็กดออก จะเห็นตู้ แรงครับแรง พุดพุดพุดน้ำมันจะหายเกลี้ยงเลย โอเครั่วนะร้อนนี่ก็เป็นตัวปรับ ทิศทางลม อยู่ที่นี้ ปรับทิศทางลมขึ้นบนลงล่าง เวลาเป่า อะไรกระจก ลงล่างพวกนี้เป่าหน้าเป่าหลัง เป่าขาออกกระจก ตัวนี้ตัวปรับทิศทางลม ตัวนี้เป็นระบบสลิงยังไม่ได้ใช้ไฟฟ้า ยังไม่มี servo motor ตัวนี้เป็นระบบธรรมดาอยู่ ปรับทิศทางลม นี่ใช้มอนโดนะฮะคอยล์เย็นมอนโด ตอนนี้ ประกอบ ตู้แอร์เข้าไปเรียบร้อยแล้วใส่คอยล์เย็นเข้าไปเรียบร้อยดูความเรียบร้อย มันอยู่ด้านนอกด้านนอกมีน็อตตัวเดียว ด้านนอกมีน็อตเล็กหนึ่งตัวข้างในมีน็อต1 2 3 4ตัวข้างบน มันยึดด้านใน4ตัว ด้านนอกมียึดตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอากาศภายนอก หมุนเวียนภายในภายนอกภายใน ใช้เป็นสลิงเหมือนกัน นี่อันนี้ปิดอากาศข้างนอกจะเข้าไปข้างใน มันจะดูดอากาศข้างนอกเข้าไปข้างใน ถ้าเราปิดนี่ มันก็จะดูดข้างในหมุนเวียนอยู่ข้างใน อย่างเดียว อากาศหมุนเวียนภายนอกภายใน แล้วจะหมุนเวียนภายในรถ ตอนนี้จะดูดอากาศข้างนอกเข้าไป ซึ่งจะไม่ค่อยดีเปิดพวกนี้ออกไปไม่ดีจะมีกลิ่นเข้า ฝุ่นแมลงเข้าได้บนใบไม้เข้าได้เขาจะเปิดตรงนี้ แล้วปิดตรงนี้ตลอด ฟิลเตอร์เราใส่ก็ใส่ตรงนี้ จึ๊บแล้วก็มีฝาล็อก เสียบฝั่งนู้น แล้วก็ล็อกฝั่งนี้ ล็อกแก๊ปนี่เราดึงก็ดึงตัวนี้ อันนี้ออกมางัดออกมาเดี๋ยวดึงตัวนี้ เวลางัดตัวนี้ เราใส่ก็ใส่ตัวนี้ออกไปแค่นั้นเอง อันนี้คือฝาล็อกฟิลเตอร์ โอเค ทีนี้ก็จะใส่ ตู้เข้ามาแล้วครับ นี่ใส่ตู้เข้ามาแล้ว เข้ามาเลย ลูกเข้ามา ให้มันตรงรูโอเคนั่นแหละ ใส่ตู้แอร์เสร็จทีนี้เราก็จะ ยก หน้าปัดใส่ อันนี้ใส่ตู้แอร์เข้าไปแล้วนะครับ ใส่ตู้แอร์เข้าไปแล้ว นี่คืออากาศภายในหมุนไปภายใน แต่บนนี้จะดูดข้างนอกเข้ามา ตัวนี้จะดูดเฉพาะภายในห้องโดยสาร หมุนเวียนในห้องโดยสารถ้าเราปิดที่ปั๊บมันก็จะดูดข้างนอกเข้ามา ซึ่งจะมีกลิ่นมงกลิ่นเหม็นกลิ่นอะไรเขาจะเข้ามาหมด ฝุ่นบนลงใบไม้เข้าหมด มันก็จะทำให้คอเรียนเราสกปรกเร็ว ส่วนใหญ่เราต้องเปิดไว้แค่นี้ฮะเปิดหมุนเวียนข้างในพออย่างเดียว เหนื่อยๆรู้สึกเหนื่อยๆครับนะครับ Suzuki Celerio ตอนนี้ก็ประกอบเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยนะครับ ข้างบนข้างล่าง ดูฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นที่นี้ ดูฝั่งนี้ก็ที่ทางเรียบร้อยสถานที่ทางเรียบร้อยนะครับ อันนี้แล้วก็ ใส่แบตเรียบร้อยแล้วก็สตาร์ทเครื่องครับทีนี้ สตาร์ทแล้วครับ เดี๋ยวไฟนี้มันก็จะหายไปเอง เปิดแอร์ ตรงนี้มันต้องเบ้นหน่อย เป็นคอมพวกคอมโรตารี่ต้องเบิ้ลหน่อยเพราะงั้น มันไม่สะบัด หายไปแล้วครับหายไปแล้ว ไม่มีอะไรโชว์นี่ก็ที่แป๊บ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 ก็คือ belt เข็มขัดนิรภัย โอเคนี่ประกอบเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่าง ไม่มีวัดรอบนะครับมีแต่ เข็มไม้อย่างเดียววัดรอบไม่มี วิ่งไปไม่กี่โลนะครับนี่ รู้สึกว่าตัดเร็ว ตัดเร็ว